มาแล้วนะครับ รถท้องถิ่น 408 เชียงใหม่นครสวรรค์นะครับ รถล่าช้ามา 14 นาทีนะครับ หลังจากที่ไปเจอ 109 ที่วังกลางมานะครับ มีตั๋วมารอได้เลยนะครับ เดี๋ยวตกรถ เจอมาแล้วนะครับ ครั้งหนึ่ง <laughs> โอเค มาแล้วครับ 408 นะครับ เชียงใหม่นครสวรรค์ รถเข้ามาแรงนะครับ
ที่นี่สถานีชุมแสง ที่นี่สถานีชุมแสง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงสถานีชุมแสง ก่อนลงจากขบวนรถ โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะ
เชียงใหม่นครสวรรค์นะครับ
ขบวนที่เข้าเทียบชานชาลาสถานีขณะนี้เป็นขบวนรถท้องถิ่นเที่ยวรอบขบวนที่ 408 ปลายทางสถานีนครสวรรค์ มีตัวโดยสารนำสิ่งของสัมภาระของท่านจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
มีการบ๊ายบายกันด้วยนะครับ
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะถูกรับส่งผู้โดยสารที่สถานีคลองปรากฏ ทับกฤช บึงบอระเพ็ด ปากน้ำโพ
ไปจอดอีกทีที่คลองปรากฏทับกฤชบึงบอระเพ็ดปากน้ำโพ และไปสิ้นสุดที่สถานีรถไฟนครสวรรค์นะครับ